กราบสวัสดีครับ มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ไม่ได้พูดคุยมา1วันแล้วครับ วันนี้ก็ดูเวลานะครับ ดูเวลาขนาดนี้เวลา ประมาณ 13:44 น. น.ของวันอาทิตย์ ที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ใช้เน็ตไปแล้ว 4.113 เมก ในวันนี้และ 413 เมกในเดือนนี้นะครับผม ก็ มีเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 หรือโควิด -19 อยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็ไปตรวจสอบ การ เล่นไก่ที่บ้านไอแซมพิกัดไอแซมนะครับผม ก็ปกติครับ การ ผมก็เลาะตามบ้านก็ปกติครับการดูเคลื่อนไหวก็ปกติครับ ก็มีคนขี่รถไปขี่รถมาเปลี่ยนเสื้อผ้าสีอะไรสีอะไรก็เห็นปกติครับผม ก็ยังปกติเหมือนเดิม การเคลื่อนไหวก็ปกติเหมือนเดิม ทหาร ปายักษ์ก็ตรวจสอบดีครับ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการเมืองผีหรือตำรวจทหารปายักษ์ตรวจสอบดีครับ ก็ตรวจสอบดีเหมือนกันนะครับข้าราชการ อย่าลืมเข้าไปดูที่ อยู่ตัวพิมพ์ใหญ่ ไอตัวพิมพ์เล็ก L ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็อยู่ตัวพิมพ์เล็กชื่อคุณชัยพร วัชรินทร์นะครับผม ก็เข้าไปติดตามได้นะครับตามเคย ปกติแล้วผมก็มีเรื่องราวที่จะเล่า วันนี้ก็อากาศจะร้อนเย็นๆหน่อยนะครับผมก็อากาศจะมีฝนตก ตามวันนี้หน่อยนะครับผมทุกท่านลมเย็นบ้างลมร้อนบ้าง ก็อย่าไปเครียด ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การเคลื่อนไหวอะไรหลายอย่างก็อย่าไปทำนั่นทำนี้สวมหน้ากากหน่อยนะครับผมใส่แว่นตากันแสงแดดนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังตัวต่อแตนต่อยเอานะครับช่วงนี้ ผึ้งแตนต่อยเอานะครับวันช่วงนี้ ยุงก็เหมือนกันกบเขียดก็ระวังหน่อยหมาก็ระวังหน่อยนะครับในช่วงนี้หน้าหนาวหมาก็ดุร้ายนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันไม่ดุร้าย เราไม่ได้พาไปฉีดยาวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าไม่ได้นะครับผมหมามันก็ดุร้ายนะครับช่วงนี้หน้านี้หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวหมาก็ดุร้ายนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าหมาก็เป็นเหมือนกันนะครับผมแมวก็เป็น สัตว์ทุกตัวก็เป็นคนก็ต้องเป็นอยู่แล้วบางทีนะครับผมทุกคนก็เป็น หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าอะไรก็เป็นหมดทุกอย่างอากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงจิตของคนเราเปลี่ยนแปลงหมดทุกอย่างคนสัตว์ก็เหมือนทุกคนนั่นแหละครับ ไม่เหมือนกันได้ไงครับจิตใจของคนกับจิตใจของสัตว์ก็เหมือนกันนั่นแหละครับถ้าหงุดหงิดเครียดมากปวดฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านจิตหลอนจิตคิดมากจิตทำร้ายตัวเองจิตคิดจะทำร้ายคนอื่นจิตทำร้ายนั่นทำร้ายนี่ นั่นก็แล้วแต่ความคิดนะครับผมความคิดของแต่ละบุคคลนั่นแหละครับ เราต้องเข้าใจว่าบุคคลนั้นคิดยังไง ยังไงเราก็ต้องดู อันนี้คือพระกับก้าชัยศรี พระยายมราช ตัวเป็นๆอยู่ มีท้าวเวสสุวรรณท่านสุวรรณ ดูแลอยู่ในขุมนรกเนี่ยแหละครับ ก็หมายความว่าตำรวจข้าราชการเมืองผีหรือทหารปลาบึก เบอร์1เบอร์2เบอร์3หมายความว่าพ่อกับแม่ผมชื่อก้า กอไก่เบอร์1ตำรวจคาราบาวถูกต้อง หมายความว่าทหารตำรวจก็ตรวจได้ตรวจสอบได้ครับทางราชการ ก็ไปตรวจสอบได้ตามพื้นที่ต่างๆสกก191เราตื้อ ถ้าขอก็ไปตรวจสอบได้นะครับผม ถ้าไม่นมไปตรวจสอบได้นะครับผมตำรวจเอาไปนมไปตรวจสอบได้นะครับผมทุกที่ไปตรวจสอบได้นะครับผม วันนี้ถ้า แม่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี่คุยกับแม่มาแล้วว่าบ่อนไก่เขาจ่ายค่าสวยตำรวจแล้วโอเคผ่าน ก็ไม่เป็นไร แต่ค่าสวยตำรวจแล้วก็ถ้าคุยกับแม่เรียบร้อยแล้วเข้าใจตรงกันแล้วแม่บอกแม่แร่แม่ขาวบอกแล้วว่าจ่ายค่าสวย ตำรวจไปแล้ว ก็เล่นได้โอเคไม่มีปัญหา นะครับผม ก็โอเคผ่าน ก็ ขอขอบคุณข้าราชการทุกท่านข้าราชการตำรวจข้าราชการเมืองผีทหาร ปลาบึก ยักษ์ทหาร ปลายักษ์ ทหารรบทหารอากาศทหาร ทุกทหารตำรวจแล้วก็ราชการทุกท่านขอบคุณครับที่เป็นคนดูแลแล้วก็ทหารชุดขาว ทหารชุดดำทหารนักรบชุดดำทหารนักรบชุดขาว ทหารข้าราชการทหารตำรวจทางน้ำตำรวจทางอากาศตำรวจทางบกตำรวจทางเรือ สมอเรือ ทหารเรือ แล้วก็ สถานีวิทยุและขอให้ทุกท่านเที่ยวข่าวขานให้บ่อยๆเป็นสื่อกลางกระบอกเสียง YouTube เป็นกระบอกเสียง Facebook Line TikTok อะไรหลายอย่าง ก็เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เป็นคนดีนะครับผมขอบคุณมากครับ ทุกอย่างคนก็ต้องฟังข่าวดูข่าวแล้วก็ต้องแก้ไขกระบวนการบุคลิก แล้วก็ปรับสถานการณ์กับข่าวแต่ละข่าวนะครับผม ปรับแต่ละข่าวนะครับผม ข่าวนั้นดีหรือเปล่าข่าวนี้ดีหรือเปล่าสมควรเอามาใช้หรือเปล่าไม่สมควรเอามาใช้หรือเปล่า ดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าคิดดีหรือเปล่าคิดไม่ดีหรือเปล่านะครับผม บางอย่างสมควรใช้ได้หรือเปล่าหรือไม่สมควรใช้ได้หรือเปล่า บางอย่าง เราฟังธรรมะ ฟังอะไรหลายอย่างแล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า นะครับผมทุกวันนี้ คิดได้เองทำเองได้หรือเปล่า บางอย่างทำเองได้หรือเปล่า คนอื่นทำได้แต่คนบางคนทำได้บางคนก็ทำไม่ได้บางคนก็ต้องทำได้เนี่ยครับ ต้องดูเอาเองแต่ละบุคคล อย่าให้ท่านพยายมสอน นะ เข้าใจตรงกันนะพระกับใกล้สีสอนหลายอย่างนะทุกวันนี้สอนความดีนะครับผมห้ามทำความชั่วนะครับผม เข้าใจตรงกันนะ สวัสดีครับ